ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะครับผม มื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับคอกควายฮ้อยเบียร์เนาะครับ ฮ้อยเบียร์ สวัสดีครับ ฮ้อยเบียร์ครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ มื้อนี้มีหยังมานำเสนอเนาะครับ นายฮ้อยครับผม
แม่ท้องเนาะครับนี่
โอ้ แม่ท้อง
ครับ แม่นครับ
โอ้ โอ้ สีดีเด้อพี่น้อง ปะโถ ปะโถ ปะโถ
หนังหนาๆ ครับผม
โอ้ หนังหนาๆ เบิ่งท้าย โอ้ ท้ายใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งท้าย เบิ่งหาง ปะโถ กลมอูดลูดเด้อครับ เด้อพี่น้องตัวนี้ เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับนี่ เพิ่นได้ลูกจักโตครับ
ลูกตัวสองนี่ครับนี่
โอ้ ลูกตัวที่สอง ท้องพ่อใดครับ
เจ้าซันครับ
เจ้าซัน โอ้ ได้จักเดือนครับผม
ได้ 2 เดือนกว่าครับ
โอ้ ตรวจท้องแล้วเนี่ยครับเนาะ
ตรวจท้องแล้วครับ
โอ้
ใบหลอดก็มีครบครับ
ใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อ ควายท้อง 2 เดือนกว่า ท้องเจ้าซันนะครับ
ท้องเจ้าซันครับ พ่อพันธุ์
เบิ่งนะครับ เบิ่งหน้าตาครับผม
เบิ่งดูครับ
ปาดโถ หน้าตาไหม
เบิ่งดูครับ เขาเพิ่น โอ้ย
วงเขางามครับ หน้าตาเบิ่ง
เปิดงามครับ
อ่องคอแข้งขา
เอิกบักพร้าวใหญ่ครับ
เอิกบักพร้าวใหญ่ๆ เบิ่งเล็บ
หนาดีเด้ครับผม เบิ่งดูครับ
โอ้ ถ้าบ่จังใดก็ให้โทรมาให้สอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้อง สอบถามนายฮ้อยเบียร์เพิ่นเบิ่งได้ครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเบอร์หยังครับผม
091 ครับ
091
731
731
8649
8649 ฮ้อยเบียร์เนาะครับ บ้านกระนวนคือเก่าล่ะครับ
ครับ ความสูงเพิ่น 133 ครับ
โอ้ สูงอยู่ที่ 133 บวกเนาะครับเนาะ
33 บวกครับผม
โอ้
เอาไปพัฒนาครับ สายพัฒนามาแล้วครับ
พัฒนามาแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่สนใจอยู่ที่กำลังหาแบบแม่บล็อกใหญ่ๆ นั่นนะครับผม ราคาล่ะครับผม
เปิดไว้ 70 คะแนนครับ
โอ้ 70 คะแนนครับพี่น้อง ผู้ใดเร็วผู้นั้นได้เด้อครับ
ราคาแบ่งปันนะครับ
ราคาแบ่งปันเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อ
ราคาแบ่งปันนะครับ หม่องอื่นเขาเจ้าก็สิเปิดความ 10 พุ้นนะครับ
ครับ
อันนี้แบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยง
แบ่งให้พี่น้องมาเลี้ยงเด้อ ว่าซั่นนายฮ้อยเพิ่นว่าครับ โอ้ย โตงามๆ ใหญ่ๆ อัตลักษณ์ดีๆ เด้อ
ฮู้ครับ เบิ่งโลด ยืนซื่อๆ ฮู้
ฮู้ดีเด้อพี่น้อง
ฮู้ครับ ฮู้
โอ้ ถ้าจังใดก็โทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อ
โทรมาครับ ฝากติดตามช่องนะครับผม
ครับผม
คลิปต่อไปครับ ฝากติดตามช่องนะครับ กดติดตามนะครับ
ครับ
คลิปใหม่ๆ ต่อไปนะครับผม สูง 133 ครับ เปิด 70 คะแนน
ครับผม
ท้องเจ้าซันครับ มีใบมีหลอดครับ บ่มีตำหนิเด้อครับ ผู้ใด
รับประกันตำหนิเด้อครับเด้อพี่น้อง
แม่นครับ มักกะจั่งโทรมาเบิ่งครับ
เอาจังใดก็เอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ
พี่น้อง ครับ ผมครับ
ครับ สวัสดีครับ